สามสิ่งที่ต้องมีเมื่อลูกสาวปวดประจำเดือน คนที่มีลูกสาวอยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์ก็จะมีปัญหาที่จะต้องเจอกันนะคะ เพราะว่าลูกสาวของเราเมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว อาการเหล่านี้ก็จะตามมา แต่สิ่งที่เราต้องเตรียมไว้ในบ้านของเราสำคัญที่สุดก็คือสามสิ่งนี้เอง สิ่งแรกก็คือถุงน้ำร้อนนะคะ เวลาที่เขาปวดขึ้นมา เราเอาไปประคบที่ท้องเขา มันจะช่วยคลายกล้ามเนื้อ แล้วลดอาการปวดได้ดีมากๆนะคะ สิ่งที่สองก็คือยาพารา หรือว่ายาพรสแตนนั่นเอง ไปซื้อในเซเว่นก็มีตามร้านยาก็มีนะคะ แต่ที่สำคัญแนะนำให้ถ้าจะกินยาก็ควรกินหลังอาหารทันทีนะคะ มันจะลดการระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ดีมากๆเลย บางคนไปกินตอนท้องว่างก็อาจจะทำให้รู้สึกระคายกระเพาะอาหารปวดท้องมากกว่าเดิมได้นะคะ ข้อสามก็คือแผ่นประคบร้อนนะคะ ตัวนี้ก็สะดวกพกพาไปไหนก็ไปด้วยได้นะคะ ถ้าเราจำเป็นที่จะออกจากบ้านไปข้างนอก เราสามารถที่จะแปะแผ่นประคบร้อนไปที่กางเกงชั้นในของเรา เพื่อลดอาการระคายเคืองได้ มันจะทำให้อุ่นๆ แล้วเราจะรู้สึกสบายเนาะ ลูกสาวของเราก็จะรู้สึกสบายไม่ปวดเวลาเดินเหิน ก็จะเดินง่าย ถ้าไม่อยากที่จะใช้ยาหรือว่าถุงน้ำร้อนพกพาไปไหนก็แนะนำใช้แผ่นตัวนี้ได้สบายเลยนะคะ ใครที่มีลูกสาวนะคะ สอนแนะนำใช้สามสิ่งนี้ที่มีติดบ้านควรจะมีติดบ้านเพื่อป้องกันเวลาลูกสาวมีปัญหาปวดประจำเดือนขึ้นมาเลยนะคะ ที่สำคัญก็กินน้ำเยอะๆ นอนหลับให้เพียงพอแล้วอาการเหล่านี้ก็จะหายดีขึ้นนะคะ หากเพื่อนๆสนใจสาระดีๆแบบนี้ สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าอยากรู้เรื่องอะไร สอนจะนำเทคนิคดีๆมาแบ่งปันที่เพจนี้ทุกวันนะคะ เป็นประโยชน์กดติดตามกดหัวใจคอมเมนต์เพียงแค่ขอบคุณก็ชื่นใจแล้ว ให้กันด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าที่เพจนมผึ้ง Shop ค่ะ